สวัสดีค่ะ ต้อมกินลำมาแล้วค่ะทุกคน วันนี้จะชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มากินต้มอึ่งไข่ ใส่ใบมะขาม
เก็บยอดมะขามไปใส่ต้มอึ่ง โอ้ ต้มอึ่งไข่ใส่ยอดมะขาม ไข่เต็มท้อง น่ากินสุดๆ
โอ้ย ไข่อึ่ง สุดยอด อันนี้เป็นครั้งแรกของต้อมเลยนะคะ ของการกินอึ่งไข่ ปกติจะเป็นคั่วแคอึ่ง แล้วก็แกงแคอึ่งนะคะ ของภาคเหนือเนาะ อันนี้เป็นของทางภาคอีสาน ไข่แบบตัวเล็กๆ ก็ไข่เยอะมากทุกคน มาค่ะทุกคน มากินกันเลยนะคะ ตัวแรก จะกินชิมไข่ก่อน มันๆ ทุกคน จิ้มกับแจ่ว วันนี้กินกับข้าวเหนียวนะคะทุกคน กินกับข้าวนึ่ง ฝนจะตกแล้ว ฝนมาแล้วทุกคน อันนี้ตัวใหญ่มาก แจ่ว เหมาะ ต้องรีบกินทุกคน ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วทุกคน ต้องรีบกิน ทุกคน ฝนมาแล้ว กินทีไรฝนมาทุกทีทุกคน ข้าวพริกข้าวเกลือ นัวสุดๆ ต้มใส่ใบมะขามอ่อน มันกิ๋นได้จนหมดเลยนะทิพย์ ถึงว่าดูในคลิปเขากินได้หมดเลย มันอ่อนๆ น่ะ ฝนตกนะคะ ป้าทิพย์กางร่มให้ <laughs> แหมตั๋วเนาะ เฮาบ่ได้แล้ว ฝนตก ทุกคนดู อึ่งแบบเน้นๆ ไข่แบบจุกๆ อึ่งแบบเน้นๆ ไข่จุกๆ ถ้าเรากินทั้ง ไม่ได้เอาเครื่องในออก มันจะขมๆ เนาะ ขมๆ นะคะทุกคน ขมดี แนะนำหื้อไซขี้ออกตวยเน่อทุกคน ไซขี้ออกด้วยนะคะ ไซเครื่องในออกก่อน อีกสักตัว ตัวเล็กๆ ตัวนี้ โอ้ ตัวเล็กๆ ไข่เยอะๆ ม้มกำเดียวเลยบอ เพราะว่าฝนตกแล้วปวดแขน ทุกคน วันนี้ต้อมจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝนตกทุกคน วันนี้สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย